แต่ว่าคือส่วนตัวเราจะเป็นตัวเองเวลาคนแทบไม่ต่กทานเลยนะเป็นคนที่ลองลองจริงๆค่ะว่าที่นั้นไม่เคยทำเลยแต่ว่าสมมติคือหนูจะลองจริงๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคนดูเยอะมากเลยค่ะแล้วแบบเกิดเขาไม่ซื้อตามเราแล้วมันไม่ดีอ่ะแล้วหนูแบบไม่เห็นดีเลยค่ะอย่างเงี้ยหนูแบบตัวเองเนี่ยบอกภาพตัวเองแล้วก็เกิดบบพูดไปที่แบบวินดีนะแต่คนไปใช้แล้วไม่ดีก็แบบไม่โอเครู้สึกเหมือนกินน้ำลายไม่รู้อะบอกหนูว่าอ๋อใช่เลยนะคะไม่ดีค่ะแต่ว่า ตัวนี้กินจ้ะพูดเลยดูยนะคะว่ากล่องเย็นมากมันเป็นของ USA นะคะเป็นยาลดความอ้วนหรือว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักที่ช่วยให้เราเบิร์นเนี่ยของอเมริกามันดียังไงทําไมนะถึงกินทั้งทงท,งที่เป็นคนไม่เคยกินยาอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันจะไปช่วยบล็อกไขมันเก่าอ่ะให้ออกไปและไขมันใหม่ที่เข้ามาก็คือ จะล็อกไขามันที่แบบไม่มีประโยชน์คือปกติยาลดความ้วนส่วนมากคือไขมันอะไรทั้งหมดที่มีก็คือประโยชน์ไม่ประโยชน์ก็คือเขาจะเอามันออกไปหมดเลยซึ่งบางทีร่างกายเราก็ต้องการไขมันที่มีประโยชน์หรือไปเป็นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อันตรายต่อสุขภาพมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทําไมกินแล้วรู้สึกเวียนหัวคาหน้าหูทําไมถึงหวิวเหนื่อยหอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างนั้นแหละที่ว่ามันเอาไขามันทั้งหมดออกไปเลยซึ่งมันทําให้ร่างกายเราไม่มีพลังงานไม่มีแบบ นั่นแหละไม่มีแรงอ่ะนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะช่วยทั้งลดและก็ทําให้มีแรงด้วยนะทาทำงานอึดขนาดนี้คือเช้าเยน็นกลางวันทาไมน้ไม่เป็นไรในทางที่ตอนนี้แอบกินยาลดความอ้วนอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวลดและทําให้มีกําลังด้วยนะคะก็ทุกอย่างทุกอย่างผลิตจากสมุนไพรหมดเลยเพราะว่านัดมั่นใจได้ดวยความที่ตอนแรกก่อนที่จะซื้อสั่งเพื่อนมาจากอเมริกาเนี่ยคือนา,ดาัดเสร เคยเห็นยี่ห้อนี้แล้วในอะเมริกาแต่ว่าไม่เคยคิดจะกินไงแต่พอช่วงที่แล้วคืออ้วนมากแล้วมีงานนอกอีเวนต์เยอะมากเลยว่าเอ้เคยเห็นตัวนี้เลยเสิร์ชดูข้อมูลนะคะ a อฟริ a n s x เนี่ยเสิร์ชดูได้เลยนี่นะัดไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้มีรายคนขายอะไรนะให้เลยนะแนะนําว่ามันดีจริงๆถ้าใครอยากลดน้ําหนักแบบปลอดภยัยแล้วก็มีแรงแลวแบบไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องแบบยับยั้งชั่งใจอะไรใดๆ,ๆคือมันมันเลิศอะมันบล็อกจริงๆทั้งไขมันเก่าและไขมันใหม่ไม่เกิดขึ้นมาแน่นอนนะใครอยากรู้